สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวสาธิดาไทยอยู่นะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าตาลค่ะ เป็นรุ่นพี่ของโรงเรียนวัดธรรมจริยาภิรมย์นะคะ จบม หก เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ หรือเรียกย่อๆว่ารปศค่ะ ที่มหาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ เป็นสาขาวิชาเก่าแก่ค่ะ ที่มีชื่อเสียงในการผลิตบัณฑิตในสาขานี้นะคะ มาร่วม สามสิบ ปีค่ะ สาขาวิชานี้นะคะ จะเรียนเกี่ยวกับการบริหารการเมือง กฎหมาย การปกครองท้องถิ่น และการฝึกงานในสถานที่ปฏิบัติงานจริงค่ะ ซึ่งคนที่จบหลักสูตรนี้นะคะ สามารถไปประกอบอาชีพนะคะ ได้ทั้งราชการและเอกชนค่ะ ได้แก่ปลัดอำเภอ ตำรวจ ทหาร ข้าราชการในส่วนราชการค่ะ ในเทศบาล อบต อบจ กทม รัฐวิสาหกิจค่ะ รับราชการเป็นครูเอกสังคมค่ะ รวมทั้งทำงานในด้านการบริหารงานบุคคล ในบริษัทเอกชน ปัจจุบันนะคะ มีบัณฑิตที่จบสาขานี้ไปแล้วมากกว่า ห้าพัน คนค่ะ โดยสามารถสอบเข้าเป็นข้าราชการและทำงานในบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ได้เป็นจำนวนมากค่ะ พี่จึงอยากจะเชิญชวนนะคะ ให้น้องๆที่มีใจรักอยากมีอาชีพเป็นข้าราชการ และยังสามารถทำงานในบริษัทเอกชน ขอเชิญชวนให้น้องๆมาสมัครมาสมัครนะคะ เรียนสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ มาเป็นรุ่นน้องสิงห์กับพี่ที่มหาลัยแห่งนี้นะคะ สมัครเรียนนะคะได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นต้นไปค่ะ ทางออนไลน์นะคะ ที่เว็บไซต์มหาลัย เอ็น พี อาร์ ยู จุด เอ ซี จุด ที เอช ค่ะ แล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ